สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มีชุด โหลด แล้วก็ Up Performance มีอะไรบ้าง หลักๆถ้าเราจะทำให้รถมันมีประสิทธิภาพดีขึ้นเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือต้องเปลี่ยนแม็ก นะครับแม็ก นะครับแม็กตัวนี้เนี่ยเป็นแม็ก post forming นะครับหรือแม็ก น้ำหนักเบา ล้อตัวนี้เบามากอยู่ประมาณ 4.8 กิโลกรัมเบากว่าล้อโรงงานประมาณเท่าตัวนะครับอันดับแรกเลยนี่ขอบ 15 แล้วก็กว้าง 7 นิ้ว นะครับจะรัดกับยาง ประมาณไซส์ 195สำหรับ ที่จะทำให้เกาะถนนดีขึ้น อันนี้คือแม็ก ล้อ ตัวนี้เลย ล้อคันนี้เนี่ยเลือกใช้ดีสโตน คาริลัสอยู่ที่ 195 50 R15 ตัวนี้รองรับความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็ จะดูจากลายดอกเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นลายลูกศรก็คือสามารถเก็บโค้งได้นะครับ แล้วก็รีดน้ำได้ดี อันนี้สายซิ่งได้เลยนะ ไม่มีปัญหา นะ ถ้าจะซิ่งเลย เราดูในส่วนของ ล้อและยาง อันเนี้ย ได้ในส่วนของความเบาของล้อไปแล้ว แล้วก็ได้ในส่วนของการเกาะถนนของยาง ประสิทธิภาพได้แล้วนะสองนะ อีกตัวหนึ่ง ที่จำเป็นจะต้องมีสำหรับรถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้ดีขึ้น ก็คือ สปริงโหลดหรือโช้คก็ได้ แต่คันนี้เนี่ยเลือกที่สปริงโหลดก่อน เดี๋ยวมาดูสปริงโหลดกัน สปริงโหลด ตัวนี้เลย อันนี้เนี่ยเลือกใช้สปริงโหลดของ YSS อันนี้จะต่ำลงมาประมาณ 30มิลลิเมตรหรือนิ้วครึ่ง นะครับ โดยประมาณ สปริงโหลดของ YSS เนี่ยดียังไง ข้อดีเนี่ย 1 ค่า K จะมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าเราต้องโหลดลดลงมาประมาณ 30มิลลิเมตร นะครับ ลองนึกภาพดู อันดับ 2 ก็คือสปริงโหลด performance ของ YSS เนี่ย นะครับ จะมี ย่านของสปริงเนี่ย2ย่าน ด้านหน้าเนี่ย ขดจะขยับลงมานิดนึงจากค่ามาตรฐานเดิมนะครับ ด้านหลังเห็นไหมฮะ จะมีขด 2 แบบ เวลาใส่เนี่ยเราใส่ ตัวขดละเอียดเนี่ยอยู่ด้านบน อันนี้จะทำงานด้วยความเร็วสูง ส่วนขดตัวนี้ซึ่งมันห่างกว่าเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง ทำงานที่ความเร็วต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ความนุ่ม แล้วก็ได้ความหนึบด้วย ในความเร็วเนี่ยได้ความหนึบช่วงนี้ทำงาน ส่วนสีดำอันนี้หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ เป็นตัว กันเสียง เพราะว่าขดเนี่ยถ้าเกิดมันชิดกันมากเนี่ยโอกาสมันจะสีกันก็มี อันนี้เป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าลดเสียงขนาดใช้งานอีกนี่คือความใส่ใจของ YSS นะครับสปริงเขาดีจริง นะฮะเลยต้องมาบอกนะอันนี้ ปลอกกันสั่นนี่ต้องใส่นะกันล้อสั่นนะครับเพราะว่าขับเร็วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เนี่ยล้อมันสั่นได้ ชุดนี้เนี่ย ทั้งชุดเลยนะ ทั้งชุดเลย ใส่แล้วซิ่งได้เลยหล่อได้เลยทีเดียว ตอนนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับหล่อได้ นะเพื่อนคนไหนอยากหล่อใส่ได้หมดนะแจ๊สซิตี้ที่เป็นอีโวคาร์4รูอ่ะน็อต4รูร้อยทั้งหมดใส่ได้หมดเลย นะครับเบอร์นี้เลย เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราไปรีวิวกันไปดูว่า ระยะ ความสูงรถหรือ fitment ล้อเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ